ก็ดูนะครับว่าน้องจุ๋มของเรามีความเข้าใจในการถอยหลังเดินหน้าตรงยังไงบ้างนะครับ อันนี้ทิ้งระยะผิดไปนิดนึง สังเกตดูระยะมันห่าง แต่ก็อยู่ที่การใช้พวงมาลัยของคนขับเองว่าจะใช้ตรงไหน ถ้าใจเย็นแล้วนะครับเราจะทำได้นะครับถ้าเราเป็นใจร้อนปล่อย เบรกเยอะเกินไปรถมันก็เร็วขึ้นมันก็ทำให้เรา ไม่เข้าใจตัวเองนะครับเสร็จแล้วก็จะมีการเฉี่ยวชนเกิดขึ้นนะครับถ้าไม่เข้าใจวงเลี้ยวนะครับ วันนี้ก็พูดมาเยอะเสียงก็ไม่ค่อยจะมีแล้วนะครับ โอ้โหจุ่ม เบาๆเบาๆ พวงมาลัยแต่งก่อนเยอะๆเยอะๆเลยเยอะๆเลย ช้าๆช้าๆค่อยๆดูก่อนจุ่ม เราดูขนานช่วงที่เราเดินหน้าเบรกก่อนเบรกก่อนอย่าเดินเฉยๆเดินไปด้วยดูกระจกไปด้วย ถ้ามันใช่เราหยุดเลยแล้วก็คืนพวงมาลัยจบ อย่าไปเร็วเกินไปใจเย็น ดูดีๆดูกระจกดีๆ โนโนโนเดินหน้าเดินหน้า เข้าเกียร์ก็ยังผิดแล้วตอนนี้เริ่มกดดันตัวเอง เบาๆเบาๆดูขนานดูขนาน เดินหน้าแล้วดูขนานขนานด้านหน้าระยะห่างด้านหน้าก็เหลือแล้วก็การดูขนานดูไปด้วยกระจกอะ สังเกตว่าเดี๋ยวเบรกก่อนคิดด้วยว่าด้านไหนมันรู้สึกว่าด้านไหนมันจะเบี้ยวจะต้องเพิ่มด้านไหน
ว่าด้านไหนไม่เบี้ยวนะ
ฮะ ใช่เหรอ
เออ
โอเคคิดถูกแล้วเดินหน้าขึ้นมาก็ผ่านแล้ว อันนี้ต้องเข้าใจตัวเองด้วย นะครับดูขนานนะครับเวลาสอบก็แค่ขอให้ขนาน ดูนะครับก็เป็นช่องขนานกับ แต่ว่าชีวิตจริงจะต้องเทียบไหล่ทางด้านซ้ายนะครับก็ตามนั้นให้ได้นะครับ ฝึกยังไงถึงจะให้รถเข้าหาด้านซ้ายให้ได้นะครับฝึกยังไงนะครับก็ฝึกด้วยความเข้าใจถ้าเราไม่เข้าใจก็ ทำอะไรลำบากนะครับ นะวงเลี้ยวนะครับตัดสินใจยังไงบ้างเราบอกไปหมดเรียบร้อยนะครับนักเรียนจะต้องทำให้ได้ด้วยความเข้าใจอีกรอบนึงครับจุ๋ม ใช้แล้วคืนพวงมาลัยเลยแต่ว่าอย่าคืนเยอะไปคืนเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าคืนเร็วเกินด้านซ้ายก็จะเบียด ช้าๆใจเย็นๆ อันนี้ก็แค่การทรงตัวนะครับทรงตัวตรงนะครับ แล้วก็ถอยหลังตรงอีกนะครับ มาดูว่าถอยหลังได้ตรงจริงหรือเปล่า อันนี้คือการถอยหลังอย่างเดียวเลยถอยอย่างเดียวจริงๆเลย
อะไรก็หนูก็ดูอยู่อ่ะ
ปล่อยเบรกเยอะ นี่ชนแล้วนี่ไง
ชนพี่หรือยัง
นี่ ชนแล้วไม่ดูไง
ไหนชนยัง
ไม่เมื่อกี้อยากให้รู้ว่าตัวเองถอยเร็วเกินไปไม่ต้องรีบใจเย็นๆถอยถูกแล้วแต่ว่า
โอเค
ดูแต่ฝั่งเดียวอะ
เอาเหรอ
ต้องคิดถึงโจทย์ชีวิตจริงด้วยนะต้องดูด้วย ว่าใครอยู่ตรงไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะใจเย็นอย่ารีบอย่าให้มันเป๊ะเกินไปอะเราต้องมีการปรับด้วยอะไรบ้างถอยถูกแล้วถอยถูกแล้วแต่ว่าใจเย็นๆกว่านี้หน่อย เบาๆเอาหยุด เข้าได้แล้ว โอเคถูกต้องถูกต้อง จุ่มอย่าเข้าอย่างเดียว ช้าๆช้าๆเบาๆ โอเคเยี่ยม เบาๆไปต่อไม่ได้ก็เดินหน้า แต่งพวงมาลัยเยอะๆรถช้าๆไม่งั้นก็จะไม่ผ่านด้วยความที่ปล่อยเบรกเยอะ ใช้ความรู้สึกบวกเข้าไปด้วยว่าเอ๊ะมันจะให้เราคืนพวงมาลัยไหม โจ